น้ำมะพร้าวผสมวุ้นมะพร้าวเมจิกฟาร์มเฟรชอร่อย ชื่นใจจากธรรมชาติ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับแจ็คไรเดอร์กลับมาอีกแล้วและนี่คือครัวตัว M รูปแบบใหม่ของเราฟินเฟอร์สังเวียนสำหรับผู้ชนะเท่านั้นครับที่จะได้มีโอกาสลิ้มรสอาหารเมนูเด็ดเจ้าที่อร่อยที่สุดคุณผู้ชมครับวันนี้แขกรับเชิญด้านขวามือของผมครับเขาคือผู้ที่กระชากใจสาวๆมาแล้วนะครับตั้งแต่นะฮะสามเหลี่ยมทองคำนะครับยาวไปจนถึงปากน้ำโพนะครับ <laughs> เขาคือ สองจองฮี
สวัสดีครับคุณผู้ชม สวัสดีครับผม VJ 2จองฮีนะครับทายาทคนล่าสุดของแมนจูไม่หล่อแต่ใส่หอกกลับบ้านได้ครับผม
และทางด้านซ้ายมือของผมครับเขาคือบล็อกเกอร์สาวพราวเสน่ห์ครับผู้ที่กระชากใจชายหนุ่มนะครับที่ได้ติดตามบล็อกของเขามาแล้ว
ฮะ สุดยอดสุดยอดสุดยอด
นะครับเขาคือน้องทิชา นี่รู้เปล่าว่าทำไมเขาถึงเป็นทายาทคนล่าสุดของแมนจู
ทำไมหัวพี่ร้านเหรอ
ไม่ใช่ครับผมหัวพ่อพี่ครับผม
ฟองดูมีต้นกำเนิดมาจากประเทศอะไรครับ
ฝรั่งเศสอิตาลี
ผิดครับ
ไม่ดี
แบะแบะ
น้ำมะพร้าวผสมวุ้นมะพร้าวเมจิกฟาร์มเฟรชอร่อย ชื่นใจจากธรรมชาติ โออิชิและโอเฮิร์บลดเหลือ 10 บาท ถึง 30 พฤศจิกายนนี้
วันนี้ครับไม่ได้เรื่องการกลัวอีกแล้วแต่วันนี้ครับจะมาสู่ภาพยนตร์เรื่องหนึ่งนะครับที่ตอนที่ออกฉายเป็นภาพยนตร์เนี่ยมีคนตกหลุมรักภาพยนตร์เรื่องนี้เยอะมาก
ฮะ ครับผม
นั่นคือภาพยนตร์เรื่องเบ๊บหมูน้อยหัวใจเทวดานั่นเอง
โอ้หน้าตาเขาโง่จังเลยอะ
เขาไม่โง่เท่าแกะหรอกแต่หมูก็งี่เง่าเหมือนกัน
เราไม่โง่
ตายจริงเธอเป็นใครอ่ะ
ผมเป็น เขาใหญ่
ใช่แต่นั่นมันชื่อพันธุ์เธอชื่อของเธอล่ะ
ไม่รู้สิ
อ้าวงั้นแม่เรียกเธอยังไงล่ะ
แม่เรียกพวกเราเหมือนกันหมด
เรียกว่าอะไรล่ะจ๊ะ
แม่เรียกพวกเราว่าเบ๊บ
โอ้โห
เคยดูอะไรละเอียดอ่อนแบบนี้ไหม
ผมนี่ก็ดูผมร้องไห้เหมือนกัน
ฟังไม่รู้เรื่อง
ร้องไห้เพราะว่า
นะฮะเพราะว่าเพื่อนไม่คืนเงินนะ 3,000 กว่าบาทนะโอ้โห ผ่อนมอไซค์อยู่เนี่ยไม่รู้ทำไงเขามาทวงหน้าบ้านอ่ะ
<laughs> แล้วทำไง
ช่วงนั้นพอดีเลยช่วงดูเบบพอดี
อ๋อ ร้องไห้เลยภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับพูดถึงชีวิตของน้องหมูน้อยตัวนึงนะครับที่มีทั้งความแบบผจญภัยนะครับมีเรื่องของความดราม่ามีความรักมีความแบบเป็นเพื่อนเป็นมิตรอะไรอย่างเงี้ยเต็มไปหมดเลยแต่ว่าพอเราดูแล้วรู้สึกว่าน่ารักฟรุ้งฟริ้งมันกินไม่ได้ครับคิดว่าดูเรื่องราวเกี่ยวกับหมูหาเมนูเกี่ยวกับหมูกินกันดีกว่า
ฮะ โหน่ารักมาก ครับ
วันนี้ครับดันด้นไปถึงบริเวณองค์พระปฐมเจดีย์ครับถนนพญากงครับเพื่อไปที่ร้านนี้ชื่อว่าร้านตั้งฮะเส็งครับ
ถ้าพูดถึงเรื่องหมูหมูแล้วล่ะก็ อยากจะชวนคุณผู้ชมมาทานเมนูหมูหมูกันนะครับ กับที่นี่ร้านตั้งฮะเส็งร้านเก่า ร้านข้าวหมูแดงร้านแรกในจังหวัดนครปฐมและเป็นที่กล่าวขานกันปากต่อปากว่า อร่อยอร่อย กับเมนูข้าวหมูแดงสไตล์จีน ประยุกต์ให้เข้ากับลิ้นคนไทยจนถูกปากถึงทุกวันนี้ ซึ่งทางร้านเลือกใช้เนื้อหมูส่วนสะโพกมาหมักเครื่องเทศสูตรของทางร้าน ส่วนหมูกรอบนั้นหมักแล้วย่างด้วยเตาถ่านก่อนนำมาทอดกรอบ และน้ำราดที่ถูกปรุงขึ้นมาพิเศษ จากเครื่องเทศรสชาติกลมกล่อม นอกจากข้าวหมูแดงแล้ว ที่ร้านยังมีเมนูอื่นๆอีกมากมาย ทั้งก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นหมูน้ำใส หมูสะเต๊ะ ครัวตัวเอ็มของเราก็ขอมอบประกาศนียบัตรการันตีความอร่อยฟินเฟอร์ ของต้นตำรับข้าวหมูแดงเจ้าแรก ในจังหวัดนครปฐมกันไปเลย
อยู่
หิว
ได้
ตรงนี้
แล้วอ่ะ
ละไม่ได้ละ
น้ำลายยังไหลเลยนะครับ เอาล่ะคุณผู้ชมครับนะฮะพาไปดูที่ร้านแบบนี้แล้ว เดี๋ยวให้ดูของจริงเลยดีไหม
โอ้ย
เฮ้ย
หิวข้าวเลย
ตอบคำถามเลยได้ไหมตอบคำถามเลยได้ไหมตอบคำถามเลยได้ไหม
ให้ดูของจริงดีไหม อะไรอยากตอบคำถาม
พี่สองมั่นใจเหรอว่าจะได้กิน
เอาอย่างนี้
<laughs> พี่มั่นใจเขาเนี่ยพี่ทำกันบ้านมาดี
อ่ะ
เอาเป็นว่าอย่างนี้ครับเดี๋ยวช่วงหน้าครับจะเอาเมนูจริงนะครับที่ยกมาจากนครปฐมเลยร้านนี้ตั้งฮาเส็งร้านเก่านะครับมาตั้งตรงหน้านี้
ครับผม ฮะ
แล้วดูครับว่าใครจะตอบคำถามและทำได้ดีกว่ากันครับในช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมาครับ
โออิชิและโอเฮิร์บลดเหลือ 10 บาท ถึง 30 พฤศจิกายนนี้
สุดยอดเลยครับผมคุณผู้ชมครับนี่คือข้าวหมูแดงครับที่เรายกมาจากร้านตั้งฮาเส็งร้านเก่าอธิบายก่อนฮะจริงๆในอย่างที่บอกนะฮะในร้านนี่มีเมนูเยอะแยะมากมายแต่ที่เลือกเมนูนี้มาครับเมนูข้าวหมูแดงรสเด็ดนะครับใครไปชิมแล้วบอกเลยว่าติดใจทุกรายนะฮะ
ฮะ ครับผม ครับผม ฮะ ฮะ
ใครจะได้กินครับอยู่ที่ว่าคุณตอบคำถามได้ดีกว่าครับ
ครับผม
คราวที่แล้วให้ทิชาเลือกไปก่อนแล้วคราวนี้ให้พี่สองเลือกมั่งครับ
ค่ะ
ครับผม
ต่อให้ต่อให้
คำถามหมวดที่ 1หรือหมวดที่2ครับ
ตามชื่อผมเลยครับหมวดที่สองครับผม
หมวดที่2นะครับเอาละเดี๋ยวนะฮะคำถามในหมวดนี้ครับเกี่ยวกับเรื่องราวของ
เพราะเลขสองเป็นเลขที่มีสิริมงคล
ชุดประจำชาติครับ
โอ้โห AEC
พร้อมนะครับ
ครับ
ถ้าพร้อมแล้ว เริ่มครับชุดประจำชาติของญี่ปุ่นมีชื่อว่าอะไรครับ
กิโมโน
ถูกต้องครับชุดประจำชาติของจีนคือชุดอะไรครับคนไทยมาทำละครด้วยบอกตรงชุดไม่ได้ครับ
ข้ามได้ไหมข้าม เดี๋ยวนะกี่เผา
ชุดประจำชาติของเวียดนามชื่อว่าชุดอะไรครับ
โคตรยากเลยอ่ะ
ชื่อชุดเนี่ยเหมือนคำภาษาไทยซึ่งมันไม่เล็กอ่ะ
เจ้า โอ้ my god โอ้ใหญ่
ยาวๆหน่อยเรียกเป็นคำอุทานครับ
เฮ้ยใหญ่
ไม่ใช่ไม่ใช่สมมุติว่าฝั่งไทยอย่างเงี้ย
อ้าวอ้าวใหญ่
อ้าวใหญ่
อ้าวใหญ่
ชุดประจำชาติของไทยคือชุดอะไรครับ
ชุดผ้าไหม
ไม่ใช่ครับผมไม่ใช่ครับ
ไม่ ชุดไทยไง
ชุดไทยถูกต้องครับ
ชุดไทย
สุดท้ายครับชุดประจำชาติของเกาหลีครับ
เดี๋ยวนะ เนี่ยมันรู้แต่นึกไม่ออกอะไปเที่ยวต้องใส่ชุดนี้
ไม่ฮะ
พี่แจ๊คกับนิชาเตรียมช้อนรอเลยนะ
อ๋อเดี๋ยวบกอะไรบกวะ
อะไร ไม่บอก
ฮันบกฮันบก
นี่เตรียมช้อนแล้วนะ
เตรียมช้อนเลย
ไหนแกบอกว่าตั้งใจไง
ไม่โจทย์ยากอะพี่
เป็นจริงๆแล้วมันไม่ได้ยากหรอกมันอยู่ที่ว่าเราโง่หรือเปล่า
นั่นน่ะสิถ้ารู้สึกจะโง่ครับผมนะฮะ
ของที่ชาเป็นเรื่องที่พี่ก็ว่าน่าจะมีความรู้อยู่เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอาหาร
โอ้โห
นะพร้อมนะฮะ
พร้อมค่ะ
เห็นที่สองตอบไปเรียบร้อยนะเละไม่เป็นท่านะ ถ้าพร้อมแล้ว เริ่มครับพิซซ่ามีต้นกำเนิดมาจากประเทศอะไรครับ
อิตาลี
Fish and Chip มีต้นกำเนิดจากประเทศอะไรครับ
หาย
เอาวะ
ชิปไม่ใช่ชิปยังอยู่
โอ๊ย
ยังไม่ได้กินเข้าไป
อเมริกัน
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับมาเลยฮะ
เฮ้ยเตรียมช้อนแล้วเว้ย แดง
อังกฤษครับถูกครับไก่มีต้นกำเนิดมาจากประเทศอะไรครับ
ไทย
ผิดครับ
อินเดีย
ผิดครับเพื่อนบ้านเรา
ลาว
ลาวถูกครับฟัวกาหรือที่เรียกว่าตับห่านครับมีต้นกำเนิดจากประเทศอะไรครับ
โคกาเลยวะ
จะกินที่ร้านอาหารเฉพาะที่เท่านั้น
ขายเป็นคำ
จีน
โอ้โหฟัวกามันอยู่จีนฟัวกาฟัวกาเวลาจะเข้าไปกินเนี่ยคนที่ร้านจะทักทายแบบว่าฟองชิ
อ๋อเนี้ย
ฝรั่งเศส
ถูกต้องฟองดูมีต้นกำเนิดมาจากประเทศอะไรครับ
นี่ไง
ฝรั่งเศส
ผิดครับฟองดูครับเป็นต้นกำเนิดจากประเทศอะไรครับผิดครับ
อะไรอ่ะ อังกฤษ อิตาลี
ผิดครับ
ไม่ดี
แบะแบะ
ฟองดู
กด
ไอตัวนี้เรียกว่าอะไร
โต๊ะ
โต๊ะ
จะเปิดไฟต้องไปกดที่ตรงไหน
สวิตเซอร์แลนด์
มาดูกันดีกว่าครับเวลาของ2จองฮีก่อนไหม
ครับผม
เวลา2จองฮีทำไม่ได้นะครับ
โอ้โหเละเทะ
2นาที56วินาที
ไปตายตั้งแต่อ้าวใหญ่นี่แหละครับผม
และเวลาของน้องทิชาครับทำไปได้1นาที49วินาที
ต่างกันนาทีกว่า
ติดตรงอ้าวใหญ่
อ้าวใหญ่อ้าวอด
เฮ้ยทีนี้มียาพิษ มียาพิษพี่
อะไร พี่เบิร์ตเคยบอกแล้ว
ก็บอกว่า
คนที่แพ้ก็ต้องดูแลตัวเองอาหารว่างกินไป
Desde España para Latinoamérica y el resto del mundo. No te puedes resistir a esto.
Let's go. Quisiera sentir ay tu boquita fresquita.
เอาละครับพี่ชาครับหยุดไว้ตรงนี้ก่อนนะครับไอ้นี่จะลงแดงตายอยู่แล้วนะครับผมเอาเป็นว่าฮะวันนี้นะครับเมนูนี้อร่อยจริงๆ
ครับผม
อร่อยมาก
นะสุดยอดมากๆเลยและแน่นอนครับต้องขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีของเราด้วยนะครับน้ำมะพร้าวผสมวุ้นมะพร้าวเมจิกฟาร์มเฟรชอร่อยชื่นใจจากธรรมชาติและที่สำคัญครับขอบคุณสถานที่แห่งนี้ด้วย
ฮะ
ร้านอาหารบรรยากาศดีรสชาติดี
ด้วย
ดีที่สุดบนถนนเกษตรนวมินทร์นะฮะ
นั่นก็คือ
นั่นก็คือร้านนี้เลยนะครับผมวอเตอร์ไซค์
น้องชายผมเนี่ยเขาเป็นแฟนกับเจ้าของร้านนี้อยู่
เฮ้ยจริงเหรอและที่สำคัญครับต้องขอบคุณด้วยนะฮะร้านตั้งเสียงร้านเก่าครับเมนูข้าวหมูแดงบนถนนพญากงบริเวณองค์พระปฐมเจดีย์จังหวัดนครปฐม
ฮะ อร่อยมากครับผม
สัปดาห์หน้าพี่สอนวิชายังคงต้องต่อสู้ต่อไปเพราะตลอด2สัปดาห์ที่ผ่านมา2ไม่ได้กินอะไรเลย
ฮะ กินอาหารว่างนะครับผม
วันนี้เรา3คนหมดเวลาแล้วครับลาคุณผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีคร
สวัสดี
สวัสดีค่
ับ
ครับ
ะ
หนูจริงๆทิชานี่ก็ถ้าเปิดหน้ามาก็
ไม่มีญาติพี่น้องเป็นแมนจู
หลายแมนจู เอาเหรอแล้วไปคนแรกซอยอย่างนี้เลย
เป็นคนแรก
ดีแล้วอย่างนี้ ถ้าอย่างนี้ก็ซอยหมกเลย
เสิร์ฟแบบอาหารฝรั่งเดี๋ยวนี้ต้องเสิร์ฟอย่างเงี้ย
นี่ถ้าเอามาทั้งจานทุบได้นี่ทำ
ฝรั่งฝรั่ง โหหมารถช่วงตรงนี้สงสารมากเลยไส้มันแตกแบบทะเล
ไอหมาตัวนั้นเชื่อเปล่าว่ายังไม่น่าสงสารเท่าหมาที่ไม่ได้กินข้าวหมูแดง